อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะจ๊ะ ก็ตาม request เลยนะคะ ว่าตัว limited ที่ลงไปเมื่อวานเนี่ย บางคนเขายังแบบเพิ่งเริ่มต้นเนาะ งบอาจจะยังไม่ถึงนะคะ แต่ก็ ตัวเมื่อวานก็เหลือคันเดียวแล้วนะคะ นะ อันนี้เราก็มาอัปเดตตัวเขาเรียกอะไร ตัว Tamula รุ่น basic ให้ดูนะคะ แต่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ฮอตฮิตนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ย สเปคดีไซน์เหมือนกับคัน FC Monster ในราคา 5,000 กว่าบาท แต่ว่าของ Lito Tamula เนี่ย ในราคาเนี่ย มันไม่ถึง 3,000 นี่สิ โอ้โห แต่สเปคมันได้ ดีไซน์เหมือนเป๊ะ blank ก็ เป๊ะนะคะ เป๊ะนะคะ แต่ในราคาที่ถูกกว่า เยอะอยู่ เยอะอยู่นะ อ้าว ตัวนี้มีคลิป test เยอะอยู่แล้วนะคะ หาใน YouTube ก็ได้นะ พิมพ์ Lito Tamula ได้เลย ตัวขายดีนะคะ อันนี้เราก็จะมาอัปเดตว่าสต็อกมันเหลือ spinning เนี่ย เหลือแค่ 4 คันสุดท้ายนะคะสำหรับในตัวราคาไม่เกิน 3,000 เนาะ เหมือนเดิมนะคะ ความสวย blank เป็น Super X Cross นะคะ นี่ด้ามทรงพุดเดิ้ล เหมือนเป๊ะ เหมือนเป๊ะนะคะ ตี Super X Cross มาเลย เนื้อ blank สวยมากนะคะ สำหรับงานปลาบึกลงทะเลเล่นไปเลยค่ะ ความยาว5ฟุต9 weight PE 4-8 นะคะ สายโหดสายโหนจัดได้โดนๆนะคะ resist เป็นของฟูจินะคะ เป็น resist ฟูจิเห็นไหมเขาจัดเต็มมาให้มากเลยนะ ตัวเนี้ย หนูบอกเลยว่าเป็นตัวสร้างชื่อ นะคะ จัดเต็มทุกอย่างนะคะ แหวนแต่ง Nitto นะคะ อย่างหล่อ นี่ spinning guide ใหญ่นะคะ ไม่ต้องกลัวตีไปแล้วสายพาดไกด์นะคะ ไกด์ใหญ่แน่นอน ทนทานนะคะ เป็น guide fix รองรับสายเอ็นแล้วก็สาย PE นะคะ เล่นงานทะเลได้ งานปลาบึกหายห่วงนะคะ เหลือๆ จะโหดแค่ไหนเขาพิชิตกันมาก็เกือบ100 โลแล้วนะคะ จะโหดแค่ไหนก็เล่นไปเถอะค่ะ นี่มาจนถึง tip top นะคะ สวยๆนะ blank เป็น Super X Cross มาจนถึง tip top เลยนะคะ พูดทุกคลิปเลยที่ลูกค้าถามว่าที่เงาๆเนี่ย เนื้อ blank เขาเป็นไขว้กันตึ๊บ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 ไล่ไปจนถึงปลายนะคะ blank รุ่นใหม่จะต้องเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่า blank X Cross เนี่ยเขาก็พัฒนามาจาก blank ลายผ้ารุ่นเก่าเนอะมันจะหนักแต่ blank Super X Cross เนี่ยเขาก็พัฒนามาให้มันเหมือนเส้นสาย PE ที่ถักทอขึ้นมานะคะ เวลาตีเหยื่อมันก็จะสปริงเหยื่อได้ไกลขึ้นนะคะ ลูกค้าหลายคนถามว่าทำไมต้องเป็นความยาว5ฟุต9เพราะว่าความยาว5ฟุต9เนี่ยมันเป็นความยาวที่มือใหม่ก็สามารถตีได้ไกลนะคะ นะตัว5ฟุต2ก็ดีนะ แต่มันจะ ค่อนข้างเฉพาะทาง เวลาคนที่เพิ่งตกปลาเนี่ยจะลำบากมากเลย เพราะว่าคันเขาสั้นไปนะคะ ส่วนใหญ่ที่ขายดีจะเป็นความยาว5ฟุต9นะคะ มาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ หมดตลอดนะสำหรับ spinning เนี่ยหนูบอกเลยว่า จับง่าย เข้าคู่กับรอก Penn Pursuit เบอร์ 6,000 ก็ได้ Okuma เบอร์ 6,000 ก็ได้หรือ 8,000 ก็ได้นะคะ ในราคาที่จับต้องได้นะคะ ตัวนี้เราก็มาอัปเดตกันไวๆนะคะ ส่วนคลิป test เราดูใน YouTube ได้เลยนะ มีทั้งแบบ test บริษัท test กันเอง ยกลูกตุ้มงัดในงานโอ้มีเยอะนะคะ เราไปดูในนั้นเอาดีกว่านะ ยังได้ราคาโปรเดิมนะคะ คันละ 2,790 บาทนะคะ ส่ง EMS ให้ฟรีนะคะ แต่ว่าขอค่าท่อ PVC 200 บาทก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราใส่ท่อให้อย่างดีไม่ต้องห่วงนะคะ ร้านเรา ส่งของกันทุกวันนะคะ ใส่ท่อ PVC ให้อย่างดีนะ โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่พลาดครั้งที่แล้วนะ รีบจัดด่วนนะคะ สเปคใกล้ๆนะคะ คัน 5.9 ฟุตท่อนเดียวนะคะ เวทสาย PE 4-8 นะคะ ถ้าใส่ N เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่ประมาณไทลินหรือมัสตาร์ดนะคะ 40 50 ได้สวยๆนะคะ แต่ถ้าอยากตีไกลๆ แนะนำว่า 40 ก็เพียงพอแล้วนะคะ นะ น้ำหนักเหยื่อถ้าสำหรับลูกค้าที่จะไปเล่นเป็นคัน jigging นะคะ jig ใหญ่นะ ก็น้ำหนักเหยื่อ jig ก็ 450 กรัมนะคะ ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ออกหมายนอกแบบ พม่านะ แต่ช่วงนี้ก็คงออกไปไม่ได้นะ เพราะว่าติดโควิดกันอยู่ก็มาตกบึงกันก่อนตกปลาบึกกันละกันเนาะ max load อยู่ที่ 20 กิโลนะคะ บอกแล้วนะ บอกทุกคลิปเลยว่า 20 กิโลเนี่ยไม่ใช่อัดปลาได้แค่ 20 นะคะ อัดปลาได้คูณ 3 คูณ 4 นะคะ max 20 เนี่ยก็คือเขาใช้เครื่องงัดนะคะ จนมันระเบิดนะ ดึง 45 องศาจนมันระเบิดนะคะ ที่ 20 กิโล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีใครที่ดึงปลาขึ้นมาตรงๆแบบทิ้งดิ่งนะคะ นะส่วนใหญ่ไม่มีใครเขาดึงมาแบบ100 โลดึงแบบดึงมืออย่างนั้นไม่มีนะคะ เขาใช้เครื่องวัดมา ฉะนั้นเราตกปลาระดับไซส์ 60 80 90 ถึง 100 กิโลเนี่ย คันนี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ ดีไซน์สวย หนูชอบไกด์เขามากเลย ตัวนี้หลายคนถามว่าสู้คัน Penn Cast ได้ไหมที่เมื่อก่อนหนูเคยรีวิวนะคะ ขอบอกเลยว่าตัวนี้สวยกว่านะ Penn Cast ก็ดีนะคะ แต่ว่าตัวนั้นก็จะเก่าแล้วเนาะมา 4-3 ปีที่แล้วอ่ะเนาะตัวใหม่เนี่ยข้อดีของเขาคือน้ำหนักเบาเหมือนกัน แต่ว่าไกด์ใหญ่กว่านะ ชอบตรงนี้ของเขามากเลย คือไกด์เนี่ยมันมีผลมากนะคะ เวลาส่งสายเนี่ยยิ่งเป็นสายเอ็น แล้วยิ่งเป็น spinning เนี่ย เวลาส่งสายเนี่ยถ้าเกิดวงไกด์เล็กเนี่ย ค่อนข้างจะทำให้สายมันเบียดกับวงไกด์ก็คือถูก่อนนะคะ ถูลู่แล้วมันจะทำให้สายตีได้ไม่ไกลนะคะนี่ก็เป็นอีก trick เล็กๆน้อยๆนะ บอกกล่าวกันนะคะสำหรับคนที่มองหาคันตกปลาบึกดีๆ สักคันหนึ่งที่ไม่อยากตั้งงบถึง 5-6 พันนะคะ หนูก็แนะนำให้เล่นตัวนี้นะคะ สวยๆครอบคลุมงานจะเล่นงานน้ำจืดก็ได้ งานทะเลก็ได้ จริงๆอ่ะเขาผลิตมาเพื่อเป็นคันทะเล แต่คนไทยเราอย่างที่บอกนะคะ ตกปลาบึกกันเยอะกว่า เพราะว่ามันง่ายกว่า เข้าง่ายกว่า เข้าไปตกง่ายกว่านะคะ ไม่ต้องจองเรือ ไม่ต้องจองบ้านด้วยนะ เข้าไปพร้อมเงินแล้วก็ชุดอุปกรณ์เราก็ตกได้แล้วนะคะแหม สวยๆนะ spinning นะคะ5ฟุต9 2,790 บวกค่าท่อ PVC 200 บาทเป็น 2,990 นะคะ สั่ง2คันก็ขอค่าท่อแค่200 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ซีเรียสนะ บางคนสั่งให้เพื่อนด้วยตัวเองด้วยก็ทักเข้ามาด่วนๆนะคะ ถ้าของไม่หมดเราส่งให้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ